1 นาที ให้1 นาที โดนยิงขาซ้าย30 ผ่าน30 ผ่าน สะบัดข้อมือก่อนสะบัดข้อมือก่อนให้ตื่นเต้นก่อน ให้หายตื่นเต้นก่อนเฮ้ยเฮ้ยมองทำไมไป3 2 1 เนี่ยเดี๋ยวดูดิ กระเป๋าตังค์เอาตังค์ไว้เอาตังค์ไว้ เอาจะยิงเหรอจะยิงเหรอ จะยิงประชาชนจะยิงประชาชน เฮ้ยจะยิงประชาชนถือปืนทำไมทำปืนทำไม เอาตั้ง มาดิกระเป๋าตังค์เฉยๆเนี่ยกระเป๋าตังค์เนี่ย กระเป๋าตังค์จะยิงประชาชนอีกจะยิงอีกจะยิงประชาชน เอาจะยิงจะยิงอีกจะยิงอีกจะยิงเหรอยิงเหรอ น้องเบาเพลงหน่อยน้อง
เสียงมันดังเนี่ย
เบาเพลงหน่อยเบาเพลงหน่อย เบาเพลงเบาเพลง
ไอ้สองคนนี้สังเกตการณ์นี่ ไม่เกี่ยวดิ ใช้สองชุดใช้สองคนนี้
น้องเบาเพลงหน่อยน้องเบาเพลงเบาเพลงเบาเพลงลงหน่อย
ยืนนี่แล้วมาจด ว่าเพื่อนขาดอะไรไปบ้างเหลืออะไรบ้าง ตามจดไว้ยืนนั่นแหละ
น้องเบาเพลงหน่อยเบาเพลงลงหน่อยมาคุยกันหน่อยมาคุยกันหน่อย เบาเพลงลงเบาเพลงลง เบาเพลงลงหน่อย
ใครอ่ะ
ตำรวจนี่ตำรวจ
อ๋อตำรวจเหรอรู้จักงานสงกรานต์เนี่ย
โอ้ยสงกรานต์มันก็ต้องเบาบ้างอันนี้มันดึกดื่นแล้วเนี่ย
เปิดเช้าแล้วอ่ะ
มีใครเนี่ย
เปิดเนี่ยผมไม่แจ้งหรอก
ใครมึงอะใคร หลายรอบแล้วมึงอะ
มัน
โถ่
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วพี่เลย
เฮ้ย โอ้
เพื่อนผมอย่าเข้ามาวางลง
ถอยถอย
วางลง วางลง
เลือดไหลหมดเลยพี่ ไปก่อนไปก่อน ถอยมาถอยมา
แขนขวาพี่แขนขวาเจ็บแล้วพี่
พวกเดียวกันไหม ฮะไอ้สัตว์ทำไมเนี่ย เข้ามากูเปิดเปิด
ใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็น
ไอ้เหี้ย อะไรนักหนาเนี่ย ฮะ เปิดเบาๆไอ้พวกมึงเนี่ย ใช่ไหม เข้ามาไอ้เสี่ยงดำมาเข้ามาเนี่ย หลายรอบแล้วไง ขึ้นเลยขึ้นเลย
หมอบลง
ขึ้นดิ
หมอบลง เดี๋ยวขอวอเจ็บให้หน่อย เดี๋ยวขอวอเจ็บเรียกรถพยาบาล
แม่ง
ลองเลยเหรอ ลองเลยเหรอพี่หยุดหยุดหยุด
ขอได้ไหมอันนี้ขอได้ไหม
เหี้ย
รายงานเลยรายงานเลย
เดี๋ยวขอวอเจ็บ
วางมีดลงครับวางมีดลง
เข้ามา
วางมีดลงใจเย็นคุยกันดีๆคุยกันดีๆ วางมีดลง
อย่างนี้เลือด
น้อง
ไอ้เนี่ยมันหลาย
ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วน้องไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วออกมายอมรับดีกว่า มาหนักจะได้เป็นเบาน้อง หนักจะได้เป็นเบาวางอาวุธลง
วางเว้ย
วางอาวุธลงน้องหนักจะได้เป็นเบาออกมาคุยกันออกมาคุยกันเร็ว เดี๋ยวออกมาคุยกันดีๆ ออกกันดีมาออกคุยกันดีๆวางอาวุธลงวางอาวุธลง
มาดิ
วางอาวุธลงปืนนะปืนนะ วางอาวุธลงนะไม่งั้นยิงนะ วางอาวุธลง วางอาวุธลง วางอาวุธลง
ยอมไหม
เดินหน้ามา เดินหน้ามา เดินมาอีก เดินออกมา คุกเข่า คุกเข่าลง คุกเข่า ชูมือขึ้น คุกเข่า คิมเก็บปืนเลยเก็บปืนเลย
ไม่มีอะไรเนี่ย
ไหนหันหลังมาถกเสื้อขึ้นถกเสื้อขึ้น
เนี่ยมีภูเนี่ย
หมุนตัวถกเสื้อถกเสื้อ อย่าตลกไม่ตลกไม่ตลกละ
นี่
หมุน
ไม่มีเนี่ยดูไหมเนี่ย
ไม่ดูแล้ว มา นั่งลงคุกเข่าลงอย่าดื้อ อย่าดื้อคุกเข่าลงนอนคว่ำหน้า คว่ำหน้าลง cover cover
ตำรวจทำร้ายประชาชน ตำรวจทำร้ายประชาชนครับ ทำลายประชาชนนะตามใช่ไหม
ตั้งเข่าตั้งเข่าขึ้นตั้งเข่าขึ้นดีๆข้างหนึ่งเอาหนึ่งสองสามไป ไป